สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เออ เอ้ย ไม่ใช่ดิ <laughs> พูดผิด พูดผิด ฮะ เรา วันนี้เราจะมาสอนการเปลี่ยนชื่อ YouTube นะครับ ไปนะ เฮ้ย ก่อนอื่นต้องเขียนว่า YouTube นะ YouTube YouTube เฮ้ย รอแป๊บหนึ่งนะฮะ แหลกนะ เขียน YouTube เลย แล้วค้นหาไปเลย เออกดอันแรกนะ เฮ้ย กดดิ กด เออ กดสักทีนึง เอา เฮ้ย ไม่กดอีก เออ อ่า มาแล้ว เราก็คู่นะ เน็ตผมกากนะ ใช้ Wi-Fi บ้านนะ มาแล้ว เนี่ย มาถึงเราก็ซูมเข้าไปเลย ซูมเข้าไปตรงนี้ ตรงที่มันมีขีดสามขีดนะครับ ไหนวะ เลื่อนสิวะ นี่ แล้วกดเข้าไปนะ กดดิ กด โอ้ย ไม่กดนะ ทำไมมันไม่กดวะ กด เอ้ย ไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ ไปไหนได้แล้ว กดดิ เฮ้ย มันไม่กดวะ แป๊บนึงนะ ขอเวลาสักครู่นึงอะ เฮ้ย กด เออ กดสักทีนึง เราไปที่ช่องของฉันนะฮะ กดไปเลยที่ช่องของฉัน แล้วก็รอสักครู่นะ มายังวะ มาแล้ว เออ มาแล้ว เฮ้ย ไอ้นี่หายไปดิ เออ แล้วก็เลื่อนมานี้นะ ไหนเลื่อน นี่ฮะ เราจะเจอรูปดินสอเนี่ย เนี่ยตรงนี้ ถ้ามันไม่มีรูปดินสออย่างเงี้ย มันจะมี มันจะมีตรงนี้ฮะ ตรงป้ายอย่างเงี้ย เห็นไหม จะมีป้ายตรงนี้ฮะ แล้วกดตรงชื่อเนี่ย แล้วกดตรงข้างล่างสีขาวเนี่ย มันจะมีเห็นไหม แล้วกดเข้าไปตรงดินสอ กดเสร็จมันจะมีให้แก้ไขการนำทางของช่องเนี่ย แล้วกดอันที่สองเนี่ย การตั้งค่าช่องเนี่ย กดเข้าไปนะครับ แล้วก็รอสักครู่ แล้วมันจะเป็นหน้าอย่างนี้ แล้วก็ซูมเข้าไป เนี่ย แล้วก็ กดตรงที่เปลี่ยนนะ เนี่ย กดตรงเปลี่ยนนะ กดไป แล้วก็รอสักครู่ มันจะมีช่องอย่างเงี้ย ให้ไขชื่อช่องนะ ลิงก์ชื่อช่องของคุณกับบัญชี บัญชีอะไร Google บวก ที่เชื่อมต่อแล้วหากมีการแก้ไขใน Google บวก อาจใช้เวลาสักครู่ก่อนจะปรากฏในช่อง มันจะมีให้ยกเลิกกับแก้ไขบน ไอ้นี่ อะไรวะ <laughs> ไม่รู้ แล้วก็กดตรงนี้นะ Google บวก เออ ทำไมตอนนี้พูดได้วะ แล้วก็รอสักครู่นะ มันจะเป็นภาพสีขาวอย่างนี้ มันก็มาเนี่ย นี่ มาอย่างนี้ เราจะเพิ่งกดอะไรฮะ ให้มันโหลดก่อนนะครับ เฮ้ย โหลดสิวะ รอสักครู่นะ มันจะเป็นอย่างนี้ รอสักครู่ อย่าไปเพิ่งกดเลยนะ นี่ฮะ มันจะขึ้นอย่างนี้ ขึ้นอย่างนี้ฮะ แล้วก็ กดตรงชื่อเนี่ย ผมซูมให้ดูเลย เอ้ย หนักจังวะ กดตรงชื่อเลย ชื่อของเราอะ กดไปฮะ เฮ้ย กดสิ กด ทำไมไม่กดวะ กด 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 โอ้โหย แหลกจังเลย กด ถ้าแหลกก็ขออภัยด้วยนะ โอ้ย กดสักทีวะ กด โอ้ย งั้นก็ รอครู่นึงกัน กดไปนะ กด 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 เดี๋ยวมันจะมีหน้าต่างขึ้นมานะครับ ขึ้นมา โอ้ย ต่างขึ้นมานะครับ หน้าต่างอะไรไม่รู้ เออ นี่ไง อย่างนี้ครับ เนี่ย หน้าต่างอย่างนี้นะ เนี่ย หน้าต่างแก้ไขชื่อนะ เนี่ย โอ้ย จะแหลกเลยตั้งนานวะ เนี่ย มันจะมีอย่างเงี้ย มันจะให้ใส่ชื่อนะ ชื่ออะไรก็ได้เนี่ย โอ้ย โอ้ย โอ้ เราเปลี่ยนเสร็จแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เลื่อนมากดตรง บันทึกนะ มันจะมีบันทึกด้านล่างสุด ขวามือนะ ด้านล่างสุดขวามือนะ มันจะมี เนี่ย เห็นไหม ล่างสุดขวามือ มันจะมีคำว่า บันทึกอยู่อะ นั่นแหละ กดเข้าไปนะ แค่นั้นนะครับ แค่นี้ครับ โอ้ย อะไรวะ เออ ตกลงไปกัน โอ้ย แค่นี้ครับ สวัสดีครับ